สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยนะครับและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบสสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยนะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับโดยที่เราส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์ส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งทุกช่องยกเว้นมวยสามยกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่สัปดาห์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ต้องบอกว่าเอาใจคอแฟนมวยรอบปูนเสือล้วนๆเลยนะครับ เพราะว่าโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยวันนี้ประกบเอาไว้อัดไว้มวยรอบปูนเสือไว้ทั้งสี่คู่เลยนะครับเรียกว่าวันนี้แฟนมวยรอบปูนเสือรับชมกันอย่างจุใจเลยนะครับได้ลุ้นกันถึงสี่คู่รวดเลยทีเดียวนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งนี่เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบรอบแปดคนสุดท้ายสาย เอ นัดที่สองนะครับคู่นี้ฝ่ายแรกนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายนี้คนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับส่วนคนชนะก็จะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบสี่คนสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศอีกนัดหนึ่งในนัดถัดไปนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือพันสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทหรือว่าเพชรพันสิงห์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานหรือว่าสอมงคลการช่างพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงพันสิงห์นี่สิบแปดปีนะครับ จากสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอคำอินจังหวัดสิงห์บุรีนะครับโดยมีคุณอุดมลักษณ์นะครับเดชาสถิตวงศ์เป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีประธานดิ่งกับเจ๊พาคองสวนภูรีสอร์ทนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในไล่แขนขวางแทงแรงศอกสั้นอันตรายนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงพันสิงห์นะครับชนะคะแนนฉมวกทองเพชรเรืองฤทธิ์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับเสมอสิงห์สยามพีบุญหลายที่อตกสามล่าสุดชกในมวยรอบไฟแรกนะครับรอบแปดคนสุดท้ายไฟแรกแพ้คะแนนให้กับฟ้าสยามซิทไทยแลนด์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังนี่สามรสชาตินะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตนะครับยี่สิบปีจากสกลนครฟิตซ้อมอยู่ที่ The Best มวยไทย ที่สกลนครนะครับโดยมีเสี่ยต้อมนะครับธรรมศักดิ์รุ่งโรจน์นิติกุลนะครับเป็นหัวหน้าแล้วก็มีอาจารย์แจ็คกี้สตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับขวากับขวาทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยประเภทจังหวะฝีอาจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับเตะต่อยแรงศอกอันตรายนะครับแต่ว่าวันนี้ดูว่าเสียเปรียบเล็กกว่าคู่ต่อสู้นะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินโรเบิร์ตนะครับก็มีแพ้คะแนน ดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ดนะครับชนะ ที เค โอ ยกสองนะครับเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบอร์ที่ช่องเจ็ดสีนะครับล่าสุดต่อยไว้ที่ รอบแปดคนสุดท้ายไฟแรกนะครับแพ้คะแนนให้กับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้ไปถึงสองชนะเพียงแค่หนึ่งฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นการลุ้นที่จะต่อลมหายใจเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับหรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับส่วนคนแพ้นี่ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับทางด้านพันสิงห์นี่ก็อย่างที่ทราบกันนะครับได้สิทธิ์มาเข้าแทนทางด้านซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับซึ่งมีปัญหาภายในค่ายนะครับจึงต้องถอนไปนะครับทางคณะกรรมการจัด ดึงเอาทางด้านทันสิงห์พันสิงห์นะครับมาเสียบแทนซันแบ็กถือว่าเป็นความโชคดีของนักมวยนะครับต้องบอกนะครับว่าถ้าพันสิงห์ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วคว้าแชมป์ขึ้นมานี่ถือว่าเป็นนักมวยมากับดวงอีกหนึ่งคนเลยนะครับคนเหนือดวงสองอีกหนึ่งคนเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะโชคดีของนักมวยเลยนะครับเพราะว่าถ้าถึงเข้าไปถึงรอบสี่คนสุดท้ายนี่การันตีรางวัลก้อนโตไว้ในกระเป๋าแน่นอนนะครับเพราะว่าอันดับสี่ก็มีรางวัลให้เหมือนกันนะครับคู่นี้ทางด้านพันสิงห์นี่ดูว่าจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยนะครับได้สูงกว่าได้ได้ลอยกว่านะครับทางด้านโรเบิร์ตฝ่ายน้ำเงินดูจะเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับฝ่ายสุดท้ายของโรเบิร์ตนี่ชกกับเพชรอ่าวไทยก็ดูว่าสั้นกว่าเพชรอ่าวไทยเข้าไม่ถึงนะครับเข้าไม่ติดเลยโดนทางด้านเพชรอ่าวไทยขวางแทงตลอดเลยครับวันนี้มาเจอกับสูงๆยาวๆอย่างพันสิงห์อีกแล้วนะครับเรียกว่าสองไฟนี่ของทางด้านโรเบิร์ตนี่เจอของยาวๆมาทั้งสองไฟเลยนะครับวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ความสูงความยาวของทางด้านพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเพราะว่าสูงกว่ายาวกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับโดยเฉพาะลูกขวางแทงนี่ขวางแทงได้แรงนะครับอาวุธยาวๆถึงก่อนบทเบียดไปแล้วมองว่าน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานไปได้แบบสนุกนะครับคุณนี่มองไปที่ฝ่ายแดงครับความสูงความยาวของทางด้านพันสิงห์ของสวนภูรีสอร์ท ส่วนคู่ที่สองนะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสาย บี นัดที่สองนะครับแพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้คนแพ้ก็ตกรอบกลับบ้านเช่นกันนะครับคนชนะก็จะลุ้นเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศต่อไปอีกหนึ่งนัดนะครับฝ่ายแดงก็คือฉลามเสือนายกเอท่าสาลานะครับหรือว่าฉลามขาวอบตสาโรธส่วนฝ่ายน้ำเงินเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือนี้สิบเจ็ดปีนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับโดยมี ตู่นายกเอท่าสารานะครับหรือว่าสุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเลยเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับบูดูดันบูสู้ดูดันได้ยันห้ายกเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงฉลามเสือชนะคะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือที่ช่องเจ็ดชนะ ที เค โอ ยกสี่บัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพที่ช่องเจ็ดล่าสุดนี้แพ้คะแนนให้กับดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ด สามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดโชเล็กนี่สิบเจ็ดปีจากจังหวัดสงขลานะครับดาร์บี้แมตช์แห่งภาคใต้นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับโดยมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินทัชนนท์คชชาสุวรรณนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีคุณประสงค์บริลักษ์นะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวเดินปั้มจับตีล็อกรัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเหมือนกันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเข่าชนเข่าเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดโชเล็กนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรเมืองตังสอพงษ์อมรที่ช่องเจ็ด ชนะคะแนนมังกรหยก ที เอ็น มวยชัยที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดสะดุดแพ้คะแนนให้กับปราบพิภพเอราวัณที่ช่องเจ็ดสีนะครับสามฟอร์มหลังชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่แพ้แล้วตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับคนชนะก็จะมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งนัดนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายนะครับฝ่ายสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือนี่แพ้คะแนนให้กับดาบดำแพ้แบบคู่ขี้สูสีเลยนะครับหมดห้ายกให้ชูทางไหนก็ได้ฝ่ายสุดท้ายชกไว้ค่อนข้างดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดโชเล็กฝ่ายสุดท้ายที่แพ้ให้กับปราบพิภพนี่วันนั้นแพ้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมของปราบพิภพนะครับหนึ่ง สอง สามคู่ขี้นะครับยกสี่นี่ถือว่าเป็นทางด้านปราบพิภพโชว์ยกสี่ยกเดียวนะครับแล้วก็เอาชนะคะแนนไปได้เลยไฟสุดท้ายนี่มองดูทางด้านฝ่ายแดงชกไว้ดีกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินแพ้ให้กับทางด้านปราบพิภพวันนั้นมองดูว่าแรงปลายดูไม่ค่อยดีนะครับต้นๆคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าแรงปลายการยืนระยะผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือยานายกเอท่าสาราฝ่ายสุดท้ายถึงแม้ว่าแพ้คะแนนแต่ว่าโชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับปลายปลายนี่มีฮึดตลอดเลยนะครับบทเบียดไปแล้วผมชอบเพลงเข่าในเหนียวทรงแข็งแรงอย่างฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือนายกเอท่าสาราน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเดโชเล็กปอบริลักษ์พร้อมกับลุ้น ที่จะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอีกหนึ่งนัดต่อไปนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฉลามเสือนายกเอท่าสารา มาดูกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกคู่ที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่าเป็นคู่เอกทั้งสองคู่เลยก็ว่าได้นะครับทั้งคู่สามแล้วก็คู่ที่สี่นะครับเพราะว่าเกรดเบอร์มวยระดับเดียวกันแล้วก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับคู่นี้นี่เป็น อรอบแปดคนสุดท้ายสาย เอ นัดที่สองนะครับคนชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับในไฟแรกไฟนี้คนชนะก็จะเข้าสู่ไปยืนรอในรอบสี่คนสุดท้ายเป็นคนแรกทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็ยังมีลุ้นอีกหนึ่งนัดในนัดถัดไปนะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่ากบภูเขาครูต้อมบัวขาวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงฟ้าสยามนี่สิบเก้าปีจากร้อยเอ็ดนะครับมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับโดยมีสอนดำเกียรติสมานชัยสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีน้าไฟนะครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเลยขวาจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องสาดแข้งแรงต่อยหมัดฟันศอกอันตรายนะครับในไล่แขนล็อกรัดมัดตีฟอร์มสดเลยนะครับเป็นนักมวยอีกหนึ่งคนนะครับที่ว่าต่อยไว้ในมวยรอบครั้งนี้แล้วยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับฟ้าสยามก็มีชนะคะแนนลูกคูอินดับลันสารคามที่ช่องเจ็ดชนะน็อกยกสี่นะครับมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยที่ช่องเจ็ดล่าสุดนะครับชนะน็อกชนะคะแนนพันสิงห์ของสวนภูรีสอร์ทที่ช่องเจ็ด สามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์หนึ่งไฟด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอ่าวไทยนี้สิบเก้าปีนะครับจากนครศรีธรรมราชฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพิทักษ์ทางหลวงนะครับโดยมีหมวดบูญพิทักษ์ทางหลวงนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับขวากับขวาเหมือนกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอ่าวไทยนี้มวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวาสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในไล่แขนขวางแทงแรงศอกสั้นอันตรายนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรอ่าวไทยนะครับก็มีแพ้น็อกยกสี่นะครับปราบพิภพเอราวัณที่ช่องเจ็ด ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดชนะคะแนนโรเบิร์ตผู้กองบัตรบางบานที่ช่องเจ็ด สามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าฝ่ายแดงฟ้าสยามอาจจะดูได้เปรียบเรื่องฟอร์มนิดๆนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังชนะรวดทางด้านฝ่ายน้ำเงินมีสะดุดแพ้อยู่หนึ่งไฟนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าคนชนะนะครับเป็นไฟที่สองนะครับในรอบแปดคนสุดท้ายสาย เอ ของทั้งคู่นะครับนัดแรกนี่ชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้คนแพ้ก็ยังมีโอกาสลุ้นอีกหนึ่งนัดนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับส่วนคนชนะนี้ก็จะเข้าไปยืนในรอบสี่คนสุดท้ายไปยืนรอเลยนะครับเป็นคนแรกเลยนะครับเรียกว่าได้ตั๋วรอบสี่คนสุดท้ายเป็นใบแรกทันทีเลยนะครับแล้วก็พร้อมการันตีรางวัลอันดับสี่ไว้ในกระเป๋าเลยนะครับจังหวะฝีมือวงนอกหลักเหลี่ยมเชิงดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับอาวุธเร็วจัดนะครับต้นๆอันตรายนะครับต้นๆนี้นำไปก่อนเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมเทงเจ็บนะครับวงในนี่เข่าแทงแหลมนะครับลุ้นระยะยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ฟอร์มสดหลังๆนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ถูกคาดหมายให้เป็นตัวเต็งหนึ่งในตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ด้วยนะครับต้นๆนำไปก่อนแน่นอนนะครับจังหวะฝีมือวงนอกรวดเร็วกว่านะครับท้ายๆมีการเก็บการอาวุธคู่ต่อสู้ได้ดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับต้นๆชิงทำก่อนอาวุธวงนอกเร็วกว่านะครับ เก็บกันอาวุธดีด้วยนะครับท้ายๆเก็บกันอาวุธป้องกันตัวเก็บกันอาวุธดีๆประคองเกมไปผมมองว่าวันนี้น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงพร้อมกับคว้าตั๋วรอบสี่คนสุดท้ายใบแรกได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกคู่ที่สองนะครับคู่นี้ก็เป็นมวยรอบ ปูนเสือครั้งที่ยี่สิบนะครับรอบแปดคนสาย บี นัดที่สองนะครับทั้งคู่ก็ชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะครับคนชนะก็จะคว้าตัวรอบสี่คนสุดท้ายเป็นใบที่สองนะครับส่วนคนแพ้ก็ไปลุ้นใน อีกนัดหน้าอีกนัดถัดไปนะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือดาบดำปตททองทวีหรือว่าเพชรสมนึกนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คือปราบพิภพเอราวัณหรือว่าสอศักดิ์มณีพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงดาบดำนี่ยี่สิบปีนะครับจากร้อยเอ็ดฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้านะครับโดยมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีคุณสมนึกต้นโศกนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนอกได้ในดีนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกหนักแรงนะครับในล็อกลัดมัดตีแข็งแรงเลยนะครับเป็นนักมวยอีกหนึ่งคนนะครับที่ชกในมวยรอบครั้งนี้แล้วยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าบางฝ่ายนี้อาจจะชนะแบบเฉือนๆแบบหืดๆก็มีบ้างนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงดาบดำนะครับชนะคะแนนเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นชนะคะแนนโรเบิร์ตสอมงคลการช่างที่ช่องเจ็ดล่าสุดนะครับชนะคะแนนฉลามเสือนายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟต์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคู่ต่อสู้นะครับปราบพิภพนี่ยี่สิบปีจากจังหวัดสงขลานะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณนะครับโดยมีบังลีร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายเลยคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบพิภพได้เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงเชิงชกฉลาดเลยในมีไล่แขนขวางแทงแรงแล้วก็มีศอกสั้นอันตรายนะครับแล้วก็เป็นนักมวยอีกหนึ่งคนนะครับที่ชกมวยรอบครั้งนี้ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยที่ช่องเจ็ดชนะน็อกยกสามเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงที่ช่องเจ็ดล่าสุดนะครับชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริลักษ์ที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าฟอร์มสดทั้งคู่เลยร่างกายดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับคนชนะก็จะคว้าตั๋วรอบสี่คนสุดท้ายเป็นใบที่สองทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบสี่คนสุดท้ายอีกหนึ่งนัดนะครับคือนัดถัดไปนะครับ อาวุธหลากหลายหนักแรงนะครับนอกได้นายดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวีจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยม ไอ คิว สมองมวยดีดักเตะดักแทงวงนอกจัดอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพเอราวัณนะครับต้นๆดูทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบพิภพน่าจะใช้จังหวะชิงทำก่อนนะครับมองดูว่าวงนอกดูว่าอาวุธเร็วกว่านะครับแต่ว่าอาวุธหลากหลายวงนอกก็ดีวงในก็ดีอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงดาบดำนะครับผมมองว่าวงในนี่ดาบดำ มีเยอะกว่าทางด้านปราบพิภพนะครับทางด้านปราบพิภพนี่วงใน ไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวงนอกถือว่าจัดเลยนะครับทางด้านดาบดำนี่มีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธหลากหลายเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวีดูว่าต้นๆดูคู่ขี้สูสีแต่ว่าปลายๆนี่ผมมองว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะวงในที่มีเยอะกว่าซึ่งปราบพิภพดูแล้วไม่ค่อยชอบในสักเท่าไหร่นะครับวงในมีน้อยไปนะครับปลายๆผมก็เลยชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวีดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในมีเยอะกว่านะครับบทเบียดไปแล้วท้ายๆน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านปราบพิภพเอราวัณพร้อมกับคว้าตัวรอบสี่คนสุดท้ายเป็นใบที่สองได้สำเร็จนะครับคุณที่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับดาบดำปตททองทวี สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยไทยเจ็ดสีขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ